คุณพี่ค่ะเคสโทรศัพท์มาแล้วจ้าวันนี้ราคาเหลือแค่4 บาทเท่านั้นเลยจ้ะพี่ๆจ๋านะคะใครเข้ามาแล้วนะคะรีบกดรีบเก็บได้เลยวันนี้งานเคสโทรศัพท์มือถือแม่เคส iPhone มีให้เลือกหลากหลายสีหลากหลายลายเลยแม่มีหลากหลายรุ่นด้วยนะคะวันนี้ราคาเพียงแค่4 บาทเท่านั้นเลยปกติข้างนอกเขาขายกันราคาหลักร้อยเลยจ้ะพี่ๆจ๋าวันนี้ราคา flash sale เฉพาะในไลฟ์นี้ไลฟ์เดียวเลยนะใครเข้ามาแล้วนะคะเห็นราคา flash sale อยู่คุณพี่ไม่ต้องตกใจสามารถสั่งซื้อชำระเงินภายในไลน์ได้เลยนะมีของ iPhone นะคะเกือบทุกรุ่นเลยแม่ตั้งแต่ซีรีส์7นะคะไปจนถึง Max Pro 15 Pro กันไปเลยจ้ะเข้ามาแล้วนะคะสามารถสั่งซื้อกันไปได้เลยนะจ๊ะราคา flash sale อยู่จ้ะพี่ๆจ๋านะคะมีให้เลือกสีสีเลยมีสีดำสีขาวสีเขียวแล้วก็สีชมพูเลยค่ะพี่ๆจ๋านะคะรีบกดสั่งซื้อชำระเงินภายในไลฟ์ได้เลยนะใครเข้ามาแล้วนะคะตอนนี้พี่ๆเห็นราคา flash sale อยู่4 บาทสามารถสั่งซื้อชำระเงินภายในไลฟ์ได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าชำระเงินภายในไลฟ์ได้เลยนะรีบกดรีบเก็บได้เลยนะคะพี่ๆจ๋าราคา flash sale นะคะมีให้จำนวนจำกัดแม่ตะกร้าขึ้นฮอตแล้วตะกร้าขึ้นฮอตแล้วจ้าพี่ๆจ๋านะคะแล้วน้องจะทิ้งตะกร้าไว้ไม่เกิน1 นาทีน้องบอกเลยตะกร้า flash sale หมดแน่นอนแล้วราคามันจะดีดไปเป็นราคาเต็มปกติเราขายกัน100 บาทเลยจ้ะพี่ๆวันนี้ราคาเหลือแค่4 บาทเท่านั้นมีใครได้ถูกกว่านี้ไหมแม่เข้ามาขิงเข้ามาอวดหน่อยนะคะมีใครได้ราคาถูกกว่านี้เนาะเข้ามาบอกน้องได้เลยยิ่งซื้อเยอะยิ่งลดเยอะจ้ะมีคูปองจะส่งฟรีไหมคะมีค่ะคุณพี่สามารถเก็บคูปองซ้ายมือบนได้เลยนะลูกค้าใหม่กดติดตามเข้ามาได้เลยค่ะแม่เดี๋ยวน้องเปิดคูปอง flash sale ให้เลยเปิดคูปองพิเศษส่วนลดเพิ่มเติมให้เลยนะคะวันนี้แนะนำสั่งซื้อกันไปนะคะหรือแชร์ไปบอกเพื่อนก็ได้ใครไม่เห็นตะกร้า flash sale พิมพ์เข้ามาสอบถามได้เลยวันนี้ราคาเหลือแค่4 บาทเท่านั้นเลยแม่ราคาคือจึ้งมากนะคะเป็นงานเคสซิลิโคนเนาะแข็งแรงทนทานนะคะแล้วก็ขอบเนี่ยกันกระแทกอย่างดีเลยจ้ะพี่ๆจ๋าราคาปกติเขาขายกันหลักร้อยวันนี้ราคาเหลือแค่4 บาทคุณพี่กดกันไปได้เลยซื้อไปเผื่อก็ได้นะแม่นะเผื่อเปลี่ยนเผื่อหล่นกลางทางอะไรอย่างนี้นะคะก็สามารถเปลี่ยนได้เลยหรืออยากเปลี่ยน feel วันนี้อยากใส่สีแบบสีดำเนาะพรุ่งนี้อยากใส่สีขาวแล้วก็สีเขียวอย่างนี้พี่ๆก็สามารถซื้อสลับสีกันไปได้เลยวันนี้เหลือแค่4 บาทเท่านั้นอุ้ยแอดมินบอกเหลือไม่ถึง10ออเดอร์สุดท้ายคุณพี่จ๋า10ออเดอร์สุดท้ายนะคะรีบกดสั่งซื้อชำระเงินภายในไลฟ์ได้เลยตอนนี้ตะกร้าก็คือแม่ขึ้นฮอตไฟลุกไฟไหม้แล้วจ้ะใครยังไม่กดตอนนี้นะคะระวังราคาจะดีดไปเป็นราคาเต็ม100 บาทน้องไม่ดูด้วยนะราคาวันนี้ flash sale นะคะเหลือแค่4 บาทเท่านั้นเลยใครไม่เห็นตะกร้า flash sale พิมพ์เข้ามาสอบถามได้เลยจ้ะพี่ๆจ๋าเดี๋ยวน้องปักหมุดย้ำหมุดให้เลยวันนี้ flash sale จำนวนจำกัดนะจ๊ะหมดแล้วหมดเลยมีกี่รุ่นคะมีของ iPhone ทุกรุ่นเลยจ้ะพี่ๆตั้งแต่รุ่น7เนาะ7 Pro นะคะจนถึงนู่นเลยแม่จ๋า15 Pro นะคะมีหมดเลยจ้ะพี่ๆจ๋านะคะราคา flash sale เหลือแค่4 บาทเท่านั้นเลยรีบจิ้มรีบกดนะเพราะว่าตอนนี้ตะกร้าใกล้หมดแล้วค่ะแม่แอดมินบอกว่าจะปิดตะกร้าแล้วนะจะทิ้งตะกร้าไว้ไม่เกิน30 วินาทีสุดท้ายคุณพี่ไม่ใช่1 นาทีด้วยแค่30 วินาทีเท่านั้นเลยจ้ะหมดแล้วหมดเลยนะคะใครยังไม่กดตอนนี้ระวังราคาจะดีดไปเป็นราคาเต็มไม่รู้ด้วยนะ